ข้อ สิบเจ็ด กันเลย ยังเกี่ยวข้องกับโรค เอ่อ เกี่ยวข้องกับระบบภูมิคุ้มกันอยู่เนาะ อืม แปลว่าปีนี้ออกภูมิคุ้มกันเยอะจริงๆ นี่เขาถามว่าเชื้อ เอช ไอ วี มีผลโดยตรงต่อเซลล์ใด จึงทำให้เกิดโรคภูมิคุ้มกันบกพร่อง โอเค อืม อันนี้ก็เป็นอะไรที่ต้องจำเนาะ คำตอบก็คือ helper T cell นะคะ อันนี้ออกบ่อยนะ อันนี้ทุกคนควรจำได้เนาะ อืม ก็คือ เอช ไอ วี เนี่ย เป็นไวรัสใช่ไหม มีไกลโคโปรตีน จี พี หนึ่งสองศูนย์ จับ กับ ซี ดี สี่ receptor ของ helper T cell นั่นเองนะคะ ซึ่ง อันนี้ก็คือเป็นข้อนี้ต้องจำเนาะ ทุกคนต้องจำให้ได้นะคะ ก็คือตอบ helper T cell เนาะ แต่ว่าพี่จะอธิบายเพิ่มนิดนึงก็คือจริงๆแล้วเนี่ย คนที่ติดเชื้อ เอช ไอ วี นะ ไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะต้องเป็น จะต้องเป็นโรค ภูมิคุ้มกันบกพร่องนะคะ ก็คือ โรคภูมิคุ้มกันบกพร่องเนี่ยเกิดจากการที่ว่า helper T cell เนี่ยโดน เอช ไอ วี ทำร้ายใช่ไหม ทำให้การทำงานของ H เอ่อ helper T cell เนี่ยไม่ดีเท่าที่ควร พอ helper T cell ทำงานไม่ดี เอ่อ การที่จะไปกระตุ้น B cell ให้แบ่งตัวเป็นพลาสมากับ memory cell ก็ไม่ดีใช่ไหม การผลิตแอนติบอดีเพื่อมาทำลายแอนติเจนของเชื้อโรคอ่ะ ก็เลยเป็นไปได้ไม่ดี แปลว่าหมายความว่าร่างกายเราเนี่ยมีประสิทธิภาพในการกำจัดเชื้อโรคน้อยลง ในระบบภูมิคุ้มกันเราก็เลย เหมือนทำงานได้น้อยลง ก็เลยติดโรคง่าย เป็นนู่นเป็นนี่นั่นง่าย ซึ่งจริงๆแล้วปกติเนี่ย เอ่อ เราจะมีภูมิคุ้มกันที่ดีในระดับหนึ่งที่ป้องกันพวกเชื้อโรคได้เนาะ พอเราติดโรคง่ายก็เลยทำให้เราเป็นโรคภูมิคุ้มกันบกพร่องอะค่ะ ก็คือเป็นสาเหตุของการตายจากเชื้อ เอช ไอ วี เนาะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาก็มียาที่แบบ รักษา จริงๆมันก็รักษาไม่หายหรอก ก็คือแค่ป้องกันไม่ให้เป็นเป็นโรคเอดส์หรือภูมิคุ้มกันบกพร่อง แต่ว่า ก็คือหมายความว่าคนที่ติดเชื้อ เอช ไอ วี เนี่ยไม่ได้หมายความว่าจะต้องเป็นเอดส์ทุกคนเนาะ อืม อันนี้ก็เป็นความรู้ไว้หน่อยนึง โอเคค่ะ ข้อ สิบเจ็ด ก็ตอบ helper T cell เนาะ